สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้าน มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับ หรือว่าใคร อยากสายด่วนสายตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ได้ครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วครับพี่ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ สองร้อย ทุกรายการเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยครับผม รายการที่หนึ่งเป็นหลวงพ่อกันครับ วัดพญาตครับเหรียญ ครับ พร้อมห่วงเดิมๆเลยครับ ด้านหลังครับผม หมุนให้ดูช้าๆเลยครับ ดูให้ชอบนะครับ นี่หมายเลขหนึ่งนะครับผม สองร้อยบาทครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองพระปิดตาไม่ทราบที่มานะครับผม นี่ครับผม เก่าๆเลยครับ เผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่ก็ สอบถามข้อมูลได้ครับ ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่า ยังไงก็แอดไลน์มาดูภาพได้หลังบ้านได้ครับผม ขอดูภาพเพิ่มเติมได้ครับ อันนี้หมายเลขสองครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม ครับพร้อมห่วงเดิมครับ ด้านหลังครับผม เก่าๆเลยครับ พระบ้านๆครับผม อันนี้หมายเลขสามครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่พระสมเด็จเกศชัยโยพร้อม กรอบครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผม ที่ท่านใดอยาก ดูภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปให้ชัดๆครับ นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนกันส่งฟรีครับผม นี่หมายเลขสี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขห้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับผม ครับ นี่หมายเลขห้าครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหกพระกิ่งหลวงปู่ทิมครับผม ครับผม นี่ครับ นี่ด้านก้นครับผม นี่ครับ พระกิ่งครับ อันนี้หมายเลขหกครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด ขุนแผนไข่ผาครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขแปด พระหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลสีครับ มณฑลรัศมีครับ ขออภัยครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ พี่ๆท่านใดอยากดูภาพเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้เลยครับผม หรือว่าสายด่วนสายตรงโทรมาหาได้เลยครับ เพจเราส่งฟรีครับผม นี่หมายเลขแปดครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม ครับผม นี่หมายเลขเก้าครับ ต่อไปหมายเลขสิบ หลวงพ่อเงินจอบเล็กครับผม ครับ เก่าๆเลยครับอันนี้ ดูห่วงครับผม อืมครับ นี่ก็สองร้อยบาทครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บ เงินปลายทางครับผม นี่ครับ หมายเลขสิบครับ อันนี้ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ อืมครับ เก่าเลยครับ ครับ อันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับผม ต่อไปองค์สุดท้ายเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ครับ อันนี้หมายเลขสิบสองครับผม สำหรับวันนี้ก็หมดทุกรายการแล้วครับผม ลงให้หมดแล้วครับ พี่ๆท่านใดสนใจ หรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ เพจเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง PN พระบ้านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณครับผม